อันนี้ก็จะเป็นลายกรอบรูปเดียวกันนะครับ สีไม้นี้จะดำไปนิดหนึ่งนะครับนะฮะแล้วผมก็มาทำเป็นกรอบรูปเนี่ยครับ สวัสดีครับผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอแนะนำกลุ่มดอกใหญ่ๆที่ตีเหมือนตีลวดลายใหญ่ๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อก่อนนี้จะราคาแพงมากเดี๋ยวนี้ผมนำเข้ามาก็ไม่แพงแล้วนะครับเนี่ยฮะอย่างเช่นตัวนี้กรอบรูปอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นดอกที่เป็นลักษณะ5ดอกนะครับ แล้วก็ตีได้หลายลวดลายเลยแต่เดี๋ยววันนี้ผมมีสาธิตการตีด้วยทั้งลายใหญ่ลายเล็กเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันครับ ครับสำหรับท่านที่สนใจสินค้าก็โทรได้ที่ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยหรือจะเป็น LINE @thaicarpenter นะครับหรือว่าจะโอนเงินเป็น 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับสำหรับดอกที่ผมจะแนะนำวันนี้มีทั้งหมด5ดอกนะครับในกลุ่มที่ตีบัวเนี่ยนะครับ มันก็เป็นลวดลายต่างๆสำหรับท่านที่อยากจะเลือกลายไหนก็เอาไปใช้ลายนั้นก็ดูที่หน้าตัดของเขานะครับ วันนี้ผมมี5ดอกถ้าท่านอุดหนุนเป็นเซตผมก็จะให้ตัวแท่นวางอย่างนี้ไปเลยนะครับ1อันด้วยท่านจะได้หาที่วางง่ายๆนะครับเพราะปกติให้ไปมันจะเป็นดอก เดี่ยวๆนะครับ สำหรับคลิปที่เราจะทำกันหรือว่าก่อนหน้านั้นผมก็เคยทำก็คือเนี่ยฮะ ตัวนี้เป็นบัว นะครับตัวนี้ลายเดียวกับมากิต้าเลยนะครับผมใช้มากิต้าตีนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ตัวดอก ที่เรามีนำเข้าเนี่ยครับตีให้ท่านดูนะครับ อันนี้กรอบบัวนะครับหน้า2นิ้ว ด้านหลังเราก็เนี่ยครับทำกรอบรูปอันนี้ก็ใส่บางใบที่จะใส่กรอบหรือว่ารูป ครับมีลูกค้าผมคนหนึ่งนะครับเนี่ยฮะ อยากจะทำกรอบบางทีใส่กรอบบานสวยๆลูกฟักแบบนี้ครับใส่พระใส่รูปอะไรที่มันลักษณะกรอบทรงมีนูนมีเว้าอย่างเงี้ยหรือว่าเอาไม้เกรดดีๆไม้สักอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้งานของท่านนั้นคุณภาพหรือว่างานนั้นมันเพิ่มมูลค่านะครับหรือว่างานตีกรอบหน้าต่างหรือขอบกรอบบานต่างๆวันนี้เขาก็มีลูกค้าผมเข้ามาแกทำโลงศพ ลายพวกนี้ก็ตีได้ขอบอะไรเงี้ยได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานมงคลงานพิธีอะไรต่างๆหรือว่าจะทำบ้านเนี่ยได้หมดสำหรับกรอบที่เป็นลวดลายนะครับ ครับสำหรับราคานะครับ ถ้าอยากได้เป็นดอกแยกเนี่ยผมก็จะจำหน่ายดอกละ350นะครับแต่ถ้าท่าน อุดหนุนทั้งชุดเนี่ยฮะ ปกติถ้าดอกเนี่ยมันก็ดอกละ350ก็ 1,750 แต่ผมลดไปเลยดอกละ100ลบอีก500เท่าว่าจะเหลือแค่ดอกละ250ถ้าซื้อเป็นเซ็ต ทั้งชุดนะครับก็จะเหลือ 1,250 แล้วแถมชุดวางแบบนี้ไปให้ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้ผมลองมาตีกันดูสักชุดหนึ่งอ่ะเริ่มต้นเอาดอกนี้ก็ได้ครับดอกที่คล้ายมากิต้าเนี่ยครับมากิต้าขายเป็นพันนะครับดอกนี้ ครับเดี๋ยวเราก็จะตีขอบตรงนี้อันนี้ไม้เราก็ใส่ให้ได้ความกว้างความหนาได้ตามต้องการนะครับอันนี้2นิ้วนะครับ สำหรับเราเตอร์แนะนำเป็นมากิต้าดีกว่าครับเพราะว่ามันต้องการความทนและความเสถียรมากนะครับ ครับอันนี้เราก็ติดเบรกเกอร์แล้วก็อันนี้ใส่หวีจริงๆหวีหน้าหลังก็ได้นะครับจะดีกว่าเดี๋ยวผมใส่ข้างหน้านะครับ ครับอันนี้เราก็ตีแต่ไม้ผมแคบไปหน่อยเดี๋ยวผมเปลี่ยนไม้ดีกว่าให้เต็มเพราะมันตรงนี้มันโค้งไม่สวยนะครับไม่เต็มโค้ง ครับเดี๋ยวเราก็จะกัดตรงนี้เป็นนูนบัวนูนนะครับ เราก็ใช้ดอกมาช่วยอีกนิดหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะลบโค้งตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ ครับลายที่เราตีได้ก็จะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วผมก็เคยมาทำเป็นเนี่ยแหละครับกรอบรูปนะครับตีแล้วก็ตัดสีผ้านะครับเนี่ยฮะ กรอบรูปนะครับข้างหลังเราก็บางใบนะครับ เพื่อที่จะใส่ตัวกระจกหรือว่ารูปเรานะครับ เราก็ดัดแปลงมาเป็นอะไรก็ได้เท่าที่เราอยากจะทำนะครับสำหรับดอกนะครับอย่างแนะนำอีกทีหนึ่งคือที่เราตีไปคือดอกนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยครับมันก็เป็นดอกเดียวกับของมากิต้านี่แหละครับ แต่ด้วยความเป็นจีนนะครับมันก็จะก๊อปปี้หรือว่าจะทำออกมาเยอะมากแล้วราคาก็ย่อมเยาอย่างมากิต้าตัวนี้ดอกเดียวเราก็จำหน่ายอยู่ที่พันนิดๆด้วยซ้ำไปครับแต่เกรดคาบายเขาอาจจะดีกว่าอย่างว่านะครับแต่เดี๋ยวนี้จีนสินค้าเขาก็ไม่ขี้เหร่แล้วนะครับทีนี้ ในชุดเซตนี้นะครับ 1,250 เนี่ยผมก็จะให้ฐานไม้ไปให้เลยท่านจะได้ไปปักใช้อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ยังมีอีกหลายดอกนะครับเนี่ยฮะลวดลายอย่างดอกตรงนี้จริงๆก็น่าสนใจนะเดี๋ยววันไหนผมจะมาตีให้ดูถ้าอยากได้พวกนี้หลอกดอกพวกนี้มันจะมีลวดลายอย่างเงี้ยครับที่มันแตกต่างกันไปนะครับ ตามที่ท่านชอบนะครับและจริงๆวันไหนทำจริงๆมันสามารถต่อกันได้เลยนะเผื่อไม้ท่านกว้างๆเงี้ยครับแล้วก็ตี ต่อให้เป็นหน้า4หรืออะไรอย่างเงี้ยครับต่อลายกันไปนะครับ ครับทีนี้ก็มีลูกค้าผมนะครับมาหน้าร้านบอกโอ้โหก็อยากจะตีลายเล็กด้วย ก็มีตัวนี้ครับบางทีอยากลายเล็กๆหรือตีไม่เต็มไม้ได้ไหมได้เดี๋ยวผมจะตีแค่ไม้เล็กๆอย่างเงี้ยได้เลยเดี๋ยวเราตีกันดู เนี่ยครับเดี๋ยวเราก็ตีไปได้เลยครับใช้หวีช่วยก็ได้นะครับอ่ะลองดู ตีดอกตัวนี้สั้นไปอยากจะได้ไม้หน้ากว้างหรืออยากจะเก็บขอบหรือว่าถ้าท่านไปตั้งขอบนี้ไม่เป็นไรนะครับ ก็จบไปแต่ถ้าอยากให้มนเราก็มาลบมุมแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าเราจะเข้ามุม45ก็ได้นะครับ ครับสมมติตัวนี้เป็นหน้าโต๊ะหรือยังไงดีฮะเนี่ยตรงนี้เป็นผนังนะก็วาง จะเป็นโต๊ะหมู่บูชาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยฮะแล้วก็ตัด ให้ดูเป็นไกด์เฉยๆนะครับนะฮะ ครับเลยนะครับว่าจะเป็นลายดอกเล็กลายดอกใหญ่นะครับเนี่ยฮะมีให้เลือกทั้งหมด5ลายเลยท่านจะเอาไป ดัดแปลงได้อีกนะครับ ครับถ้าสนใจตัวดอกตีลวดลาย5ดอกในชุดนี้ก็มีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเราแล้วนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม